เอาละครับมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ MV เต็ม Sakura Minna de Tabeta ซากุระแห่งความทรงจำซิงเกิลนี้จะเป็นอย่างไรตัวเต็มมาแล้วพร้อมกันเชิญเลยคุณเอ
มิชลินมุ่งมั่นคิดค้น
้ยโฆษณามาอีก นี่แหละครับสดก็อย่างนี้ เขาเพิ่งปล่อยเลยนะเพื่อนๆผมดักรอที่จะ reaction อยู่ 4K จัดเต็ม รอแป๊บรอแป๊บ มายัง โอเคภาพมาแล้ว โอเคมาพร้อมแล้วเชิญขออนุญาต ไปเลยครับ ถ่ายวิวเชียงใหม่นี่เอง ดีนะมาละ
โปรดทราบ เที่ยวบินที่ 903
903นะครับ อ๋อรีนะ ลง ท่าอากาศยานเชียงใหม่โอเคผมนึกว่าจะเดินทางออกไปเมื่อกี้ เชียงใหม่ 2019 วันนี้เล่าความเป็นมาอยู่เชียงใหม่เลยแหละครับเนี่ย ว้าว อ๋อฝันอะไรนะ สดใสมากนี่คือ center แชมพูพันแชมพูพันพันแชมพูปะ สดใสปะล่ะ สถานที่คุ้นๆต้นสนที่เคยไปถ่ายกันหรือเปล่า ไอดอลรัสเดย์ ผมสังเกตรายละเอียดชุดเซมเขาอยู่เป็นลายแบบขาวคาดสีเขียว ผ้าพลิ้วเลย มาแล้วมาหาพี่รีนะกันเลยโอ้โหนี่เธอมัดแบบ มัดโบขาวน่ารักเลย สีตานู่นนี่นั่นนานา โอ้โห ขนิงนู่นนี่ไข่หวาน ดูดีดูดี
เวลาที่แสนยาวนาน
พิมพ์โอ้โหจริงๆอยู่ข้างหลังผมมองไม่เห็นนะเนี่ย
ผ่าน
โอ้ลูกเกดคนสวยอยู่ข้างหลังนะโอ้โหโดนบังหมดเลยเนี่ยโอ้โห
ทั้งที่คุ้นเคยสนิทมากมายมันคงถึงฤดูกาลที่เราต้องจาก
เอาครับ เซอร์ไพรส์
กันไป จะต้องทะเลาะกันมาเพียงใดเราถึงจะเข้าใจกันและกันก็
เอ๊ะหลังๆมานี่พันสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย damage แรงส่องสว่างยิ่งกว่าสปอตไลท์อีก
คนในฉันเรียงใครสักคนก็ตาม
แสงแรงมาก
ที่เหมือนกันเราช่วยขึ้นแบบสีน้ำ
นะ กำแพงเมืองเนาะ ผมเก็บ detail ชุดอยู่เนาะมีเข็มขัด เสื้อ CGM48 ปัก คิดถึง theater เลยนะ
ร่วมตัวด้วยกันระหว่างทางที่กลับมาที่นี่ ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้มองไปบนนั้น
ถ่ายคนละที่คนละเวลาอาจจะคนละกล้องด้วยผมสังเกต เขาเรียกว่า MV แต่ละช่วงภาพไม่เหมือนกันบางช่วงมีน้อยกวนในภาพด้วยบางช่วงภาพคมบางช่วงเหมือนรีทัชจาก เขาเรียกว่าความละเอียดที่ไม่ถึง 4K เอามาใช้รวมกันภาพจะเป็นน้อย อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาไปรีทัชภาพมา เนี่ยช็อตเมื่อกี้ถ้าช็อตตรงเนี้ยชัด ช็อตเมื่อกี้มีน้อยกวน น่ารัก ดูตาน่ารักมาก เมื่อกี้น้องพิมพ์สวยงาม โอ้โหดูไม่ทั่วไม่ทันเลยครับ ไม่ค่อยเด่นเนาะหมายถึงว่าชุด ที่เป็น center คู่ไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยแตกต่างจากคนอื่นหมายถึงว่ารายละเอียดชุดนะ ดูไม่ค่อยออก อารมณ์เหมือนลีไนท์เป็น center นั่นแหละอยู่ตรงกลางนะฮะ
มันคือรสชาติน้ำในตา ถึงแม้จะ
รถแดงรถแดง แชมพูกับหมวกแดงรถก็แดงหมวกก็แดงรถก็แดงหมวกก็แดง <laughs> ไปต่อ
ไม่เก่งเท่าไรแต่ตอนนี้ยังคงมีลมหายใจเป็นวันที่แสนสนุกมากมายยิ่งกว่า
น้องพัน ต้นยาง
วันไหน ในอนาคตข้างหน้าของเราเรื่องราว
นึกถึงความหลังๆที่เคยไปถ่ายที่นู่นที่นี่ที่นั่นอยู่กับน้องๆไงลีนะแบบเหมือนกำลังเก็บความหลังความทรงจำเก่าๆไปเซอร์ไพรส์พี่ลีนะกันดีกว่าแชมพูโอเคพัน
แสนสวยงามดีๆยัง คงรอฉันแน่นอนแน่นอนที่สุด
จ๊ะเอ นี่นะเราได้ไปถ่ายลงถ่ายรูปกันมา สวยน่ารัก
ใช่แล้วล่ะทั้งที่ก็รู้กันอยู่อยากเดินออกไปแต่ทำไมทำไม่ได้ อากาศที่แสนดีแบบนี้
สวยน่ารัก
ก็เลยสนใจและสนใจมากขึ้นกว่าทุกที
บางคนดู MV ตรงนี้อาจจะไม่รู้สึกว่า happy อาจจะเศร้าๆน้ำตาซึมๆเพราะว่าลีนะประกาศแก๊สไปแล้วเนาะ ก็หลายๆคนก็ดู MV แล้วมันจะอินตามใครที่ตาม story ของลีนะหรือว่าวงมาก็จะอาจจะอินนิดนึงอย่างเราดูแบบ ซึ้งเศร้าไปกับเขาด้วยเลยทีเดียวครับผม
ที่เป็นเหตุของความเศร้าใจ ก็คือกลิ่นหอม กุระข้างในที่แพ้กับใจหอมในปานนั้นยัง
มาแล้วน้องเหมยและแองเจิลและเพื่อนๆโอ้มาทุกรุ่นเลยคราวนี้ ปิงนู่นนี่นั่นโอ้โห มากันแล้ว
ความทรงจำเก่าๆที่แสนสำคัญทั้งที่ไม่มีรสชาติใดเลยก็ตาม แค่มีนิดๆที่พอจะรู้และคงไม่นานอีกไม่
บาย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 
ช้าพอรู้ไป วิวของเราก็จางหาย
แจกรูปคนละใบ เหมือนว่าเก็บไว้เป็นความทรงจำของเราอะไรเงี้ยลีนะกับเขาลีนะกับใคร อะไรอย่างงี้นะ
คงสักวันหนึ่งแน่นอนตรงที่ข้าง
นี่ไงทุกคนเลย เอาไปลีนะบอกอ่ะใส่ซองด้วยให้ ไปลุ้นเอาเองว่าเท่าไหร่กี่บาทนะเธอพวกเธอ <laughs> หยอกหยอกหยอก
ในตรงนี้ เราก็จะคิดถึงเรื่องราวของในวันนี้ด้วยน้ำตาคลอแล้วก็อยากร้องไห้ขึ้นมา
น้ำตาไหล
ซากุระ Minna de
มาสรุปแล้วคือมากันทั้งวงอะ เมื่อกี้ถ่ายแค่เขาเรียกว่าเซบัสเซอร์เนาะในเพลงนี้ Sakura แห่งความทรงจำแต่สุดท้ายแล้วเซอร์ไพรส์ด้วยการยกมาทั้ง CGM เลย นะครับมาเต้นด้วยกันเหมือนว่าเพลงส่งบีนะนะ คุณแม
กลีบดอก่ไม้ที่พลีงดงามยามบานถูกลมฤดูใบไม้ที่พัดผ่านเพียงจับเอาไว้แค่นั้นก็พอ
ก็ story เนาะ
แต่ชี
ผมว่าคนที่มีเอฟเฟกต์กับสิ่งนี้มากที่สุดก็คือน้องๆที่อยู่ด้วยกันกับพี่ลีนะนี่แหละ ใครที่มาดูน้ำตานองหน้าน้ำตาไหล เศร้านิดนึงเพราะอยู่ด้วยกันมาหลายปีมากพอสมควรเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ ประมาณนั้นจริงๆน้องพิมพ์นะ นานานะลูกเกดน่ารัก กอดครับกอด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  one two three four กล้องอาจจะเก็บ ไม่ได้ละเอียดทุกคนเนาะเพื่อนๆเห็นลางๆไกลๆก็อย่างน้อยก็มาครบทุกเมมแล้วกัน CGM บางคนอาจจะแบบอยู่ข้างหลังมั่งมองเก็บไม่ทั่วไม่ถึงก็อย่าว่าเขาแล้วกัน ผมว่าเป็นคอนเซปต์ที่ลีนาเป็นคนคิดคือทุกอย่างให้ทุกคนอยู่ใน MV ทุกเมมอยู่ใน MV นะครับ คือเป็น CGM ด้วยการเพลงส่งรีนะนั่นเอง เอามาส่งเนี้ยมาส่งท่าอากาศยานนะ 2019 ถึง 2024 19 21 2 5 ปีที่เป็นคุณแม่อยู่ CGM นะเป็นกระดูกสันหลังให้กับ CGM48 ที่แข็งแรงคือยอดเยี่ยมมากผมบอกเลย สุดยอดรีนะนี่ ยอมรับว่าเขาเก่งจริงๆ โอ้โห พี่ม่อนมาส่งด้วย มา อะไรนะมาเมี่ยง
สิ่งนั้นแบบนี้ขึ้นมันเข้าไป และคงไม่นานอีกไม่ช้า
ไปไหนไม่มาเหรอโอ้ร้องไห้กันใหญ่ฟอร์จูนเนี่ย
ของเราก็จางหาย
บายบายนะไปแล้วนะกับญี่ปุ่นนั้นนะคะทุกคน
คือรสชาติน้ำในตา
ขอบคุณค่ะ สุดยอด เป็น MV ที่พูดไม่ออก วางไมค์นะครับ จบครับ Sakura แห่งความทรงจำนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยผมไม่อยากจะติอะไรมันเป็น MV ที่คลุกรุ่นไปด้วยความรัก ระหว่างพี่รีนะและน้องๆใน CGM ทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด รุ่น 3 หรือว่ารุ่น 2 และรุ่น 1 นะครับ เขาเคยทำอะไรด้วยกันมาจะต้องเป็นอะไรที่ ซึ้งมากเศร้ามาก ใจหายอะไรเงี้ยนะครับสตอรี่ต่างๆ มันก็จะมี detail โหปิด ด้วยโน้ตจากเปียโนนี่มันเจ็บมากมันรู้สึกเศร้า อยู่ตั้งแต่ตอน BNK อะไรคุกกี้นู่นแหละทุกอย่างนะครับเขาเรียกว่าเรื่องราวตลอดมา น้องๆฝากถึงพี่เนาะยินดีและ ดีใจที่เพลงสุดท้ายของรีนะ พันได้อะไรได้มาเป็น center อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ทัน แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นพันเป็น น้องอะไรสักอย่างที่ น่ารักตลอดมาตั้งแต่แรกเราอยู่ด้วยกันมา รีนะ เวลาอยู่กับเราสนุกมากมีความสุขทุกอย่างและความทรงจำที่ดีขอบคุณที่อยู่เคียงข้างรีนะเวลาที่เหลืออยู่อ๋อส่งต่อ เหมือนว่ารีนะส่งข้อความมาถึงทุกคนที่เขาแจกอะเหมือนแบบรีนะอยากพูดกับใครกับคนนี้ก็ เขียนไว้แล้วที่เขาส่งตอนแรกของ MV นั่นแหละ ส่งให้ชิตาให้ลูกเกดให้อะไรเงี้ยความในใจส่งให้น้องฝากไว้อะไรเงี้ย ในดูของแชมพูมั่งแชมพูยินดีและดีใจที่เพลงสุดท้ายของรีนะแชมพูเป็น center นะแชมพูเป็นน้องสาวที่น่ารักมาตลอดเวลาอยู่กับแชมพูรีนะมีความสุขมากสบายใจด้วยวันที่รีนะเหนื่อยหรือเครียด แชมพูมาเป็นกำลังใจให้รีนะตลอดขอบคุณมากนะทุกอย่างความทรงจำที่ดีกับรีนะ ขอบใจที่อยู่กับรีนะมาตลอดรักมากคิดถึงเสมอ อันนี้เขียนให้แชมพูนะครับ ตัว C ใช่ไหมเนี่ย CGM ใช่ไหมอันนี้ตัว G อ๋อคละรุ่นเลยทีเดียว น้องเหมยร้องไห้เลย M 48 นะครับเลข4นะเมื่อกี้ เลข8นะครับ แล้วก็มองมาที่กล้อง จบซึ้งมากเศร้ามากโอเคจบเรียบร้อยสำหรับการ reaction Sakura Minna de Tabeta Sakura แห่งความทรงจำ CGM48 นะซิงเกิล Glad รีนะนะครับเพื่อนๆต้องบอกตรงๆแล้วผมไม่อยากจะพูดอะไรเลยเพราะว่ามันออกมาดีแล้ว เศร้าเรื่องราวเล่าถ่ายทอดตั้งแต่ที่แบบมาอยู่ CGM 2019 แล้ว 2024 ก็จะเดินทางกลับอะไรอย่างเงี้ย น้องๆก็มาส่งนะครับ ทุกคนมี story กับพี่ลีน่าอยู่แล้วสำหรับ CGM ทุกคนนะ พี่ม่อนยังมาส่งล่ะ มะเมี่ยงมะเหมี่ยวอะไรวะมะเหมี่ยวอะไรสักอย่างนี่แหละไม่มาด้วยเหรอมีคนเซล ทุกอย่างออกมาได้ดี เศร้าเราเป็นคนที่แบบโอตะอย่างเงี้ยเราก็เศร้าอินตามยิ่งคนที่ติดตามยิ่งคนที่ อินกับน้องๆมากๆก็จะ เสียใจร้องไห้เนาะไม่อยากให้ใครไปเนาะจริงๆแล้วอะชีวิตต้องเดินต่อไปครับเพื่อนๆนะทุกอย่างจะต้องไปต่อขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากเหน่งคุง Channel กันไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไลฟ์อะไรอีกครับฝากเหน่งคุง Channel ไว้ด้วยบ๊ายบายนะซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่ น่าจดจำตลอดไปครับผม บ๊ายบายเจอกันครับ